สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับท่านลูกค้าครับผม
สวัสดีครับน้องใหญ่ สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าก็ยังอยู่กับเราครับ แล้วก็นี่ครับไมโครเวฟครับ
ครับผม ไมโครเวฟเรายังไม่ไปไหนครับ
ก็ยังอยู่ครับ ครับ เอาเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปพักผ่อนดีกว่า
ครับผมเชิญครับเชิญ
คุณลูกค้าครับพักผ่อนครับพักผ่อนครับพักผ่อนแหมคุณลูกค้ามาทุกเทปเอาละครับ
ครับเก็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 บ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับน้องใหญ่ครับ
ครับผม
อยู่ตรงนี้ครับ
มีอย่างนี้แล้วก็ต้องเป็น
เป็นอะไรดีครับ
ต้มจืดครับ
ต้มจืดเหรอครับ
ครับผม
ต้มจืดไมโครเวฟนั่นเองครับ
ครับผม
ก็มันก็ทำได้หลายอย่างในตู้ไมโครเวฟอย่างแรกครับมาดูเลยครับ
เรา ครับ หมูสับ
และนี่ครับ
ต้นหอมครับ
และนี่ครับ
เต้าหู้ไข่ครับ
และนี่ครับ
คนอร์ครับ
ซุปไก่ครับฉึกๆและนี่ครับ
จึกๆเกลือครับ
และนี่ครับ
น้ำปลา
และนี่ครับ
ซีอิ๊วขาวครับ
และหมดแล้วครับเอาละครับ
หมดแล้วครับ
มันทำได้จริงไหมครับน้องใหญ่
ครับตอนแรกเราต้องต้มน้ำไปก่อนนะครับ
อ๋อนี่เราต้มน้ำอยู่ครับ
ครับผมเพื่อว่าเราจะมารวนกับหมู
เพราะว่า
ถ้าใส่หมูไปก่อนไปพร้อมกับน้ำตอนเย็นๆเนี่ยมันอาจจะเหม็นคาวได้ครับ
ถูก อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราตั้งน้ำให้มันเดือดก่อนนั่นแหละ
ครับผมแล้วก็
แล้วก็เอาซุปคนอใส่ลงไป
รวน ซุปคนอร์ใส่ไปหมูมารวน
หนูใส่ลงไปนี่ก็คือแบบมันก็เหมือนถ้าทำในเตาแก๊สก็คือน้ำมันเดือดอยู่
ใช่น้ำมันเดือดอยู่ครับ
ใส่หมูลงไปคราวนี้เราก็ปรุงเลยด้วย
ซีอิ๊วขาวนิดนึง
และ
เกลือครับ
ไหนอะ
เดี๋ยวมาแล้ว
มาละเกลือครับเกลือครับ
นิดเดียวนิดเดียวอึ๊บเอาอีกนิดนึง
ใส่เกลือนิดนึงครับเราบางคนเขาไม่ใช้น้ำปลาเพราะมันเหม็นคาว
จึก มันเหม็นคาว
และนี่ครับ
เต้าหู้ครับ
โอ้โห
เศร้าลิ้นมาก
น้องใหญ่หั่นยังไงครับทีเดียว
หั่นทีเดียวหลุดเลย
4-5 ชิ้น เอาแล้วหลังจากนั้นครับนี่ครับดีเจเดย์ป่ะครับ
ครับผมน่าจะใช่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ อ๋อดีเจเดย์ไม่ใช่ครับเอาละครับก็
ครับใส่เตาไปก
ใช้เว็ลาประมาณ
สัก 2 นาทีแล้วกันครับ
2นาที
ครับผม
2นาที2 นาที2นาที2 นาทีโอเคกดนี่ครับเวลาจริงครับเอาละครับเริ่มนับถอยหลังครับ
2 นาทีพอครับผมจัดการ ครับ
รอครับ
ครับ
2 1เอาละครับทำไมมันเร็วจังครับ
อ้าวเรียบร้อย
เอาละครับนี่ก็ดีเจเดย์ครับขอบคุณดีเจเดย์ครับที่มาช่วยยกเข้ายกออกให้เราและนี่เราใส่เลยครับ
ครับ ต้นหอมครับใส่ลงไปเพื่อความหอมครับ
แต่นี่คือต้องให้รู้ว่าน้ำมันร้อนมากนะ
ร้อนมากครับร้อนนี่ครับ
คือใส่ไปแป๊บนึงแทบสุกแล้วอะโอ้โหแม่เจ้า
เป็นไงครับ ร้อน
ร้อนนี่ครับ
เอาโหหน้าตาของมันดูดีนะครับ
ดูดี ดูดีครับดูดีกลิ่น
เหมือนต้มจืดไหมกลิ่นหอมกลิ่นหอม
กินโอกินโอ
จริงๆมันก็เหมือนกับต้มในหม้อครับ
ใช่
แต่ถ้าจะให้ดีเราก็น่าจะมีผักเนาะอย่างพวกผักกาดขาวอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ได้กินดีกินดีนี่ยังดมอยู่เนี่ย
นะ ฮะ
กินนะชิมนะ
ลองชิมดูครับพี่เอกว่าเป็นไง
ลองดูครับลองดูครับ
ครับ
น่าจะโอนะนี่ครับเต้าหู้ครับชิมก่อน
เป็นไงครับ ใช้ได้ปะ
ไม่แตกต่างนะครับน้องใหญ่ไม่แตกต่างไม่แตกต่างไม่แตกต่างครับไม่แตกต่างอีกทีนึง
อ๋อครับ ครับผม เป็นไงครับ
อร่อยอร่อยเหมือนแหละเหมือนเลยเหมือนเลยเหมือนเลยก็จริงๆแล้วทำในไมโครเวฟนี่ไม่ยาก
เดี๋ยวขอชิมมาขอชิมมา จริงๆมันก็ไม่มีอะไรอะครับคือมันก็เหมือนกัน
ใช่ ใช่เพราะว่า
บางทีเราทำต้มยำก็ได้เนี่ย
ใช่ใช่ต้มยำก็ work คือบางทีเนี่ยเราทุกคนลืมไง
อืม ฮะ
คิดว่าไอ้ตู้เหลี่ยมๆเนี่ยเอาไว้อุ่น
ไว้อุ่นอาหาร
จริงๆแล้วมันทำได้
ทำได้เยอะเยอะเลย
คือจริงๆแล้วเขาเอาไว้ทำนั่นแหละ
ไม่เป็นปัญหาไม่เป็นไร
ใช่จริงๆแล้วคือเขาเอาไว้ทำแต่บ้านเรานิยมเอามาอุ่นกันมากกว่า
ครับผม ครับผม
ก็ลองทำกันดู
ครับผม
ในพื้นที่ที่จำกัดผมว่าทำในไมโครเวฟก็ไม่ขี้เหร่นี่ทำได้จริง work
ใช่ ครับผม ฮะ ฮะ อ่ะลองทำดูครับเยี่ยมครับ
โอเคเยี่ยมครับเยี่ยมครับนี่แกงจืดเต้าหู้อุ้ย